ทุกคนฉันได้ลิปมาใหม่ แต่ว่าคนอื่นเขาก็รีวิวกันไปหมดแล้ว แต่ฉันยังไม่เคยได้รีวิวสักที แล้ววันนี้ก็สั่งมาเป็นนี่ Maybelline Super Stay Vinyl Ink นะคะ เป็นสี 120 Punchy นี่ เดี๋ยวจะมาลองทาให้ดูก่อนว่าเป็นยังไง คือตอนแรกไม่ได้จะสั่งสีนี้นะ อยากสั่งเบอร์ 15 หรืออะไรนี่แหละ มันก็จะเป็นออกชมพูชมพูพีชพีชอ่อนๆเนาะ แต่ว่า ไหนๆก็ลองละ ขอสีนี้ละกันแบบเห็นรีวิวแล้วมันจึ้งอะต้องเขย่า 5 วิ 1 2 3 1 2 3 4 5 โอเค แล้วไงต่อ ทาเลยละกัน เฮ้ย ตื่นเต้นอะ ไม่เคยทาลิปสีน้ำตาลแบบเนี้ย อ้าว กลิ่นเหมือนกินขนมเลย ความรู้สึกก็จะหนึบๆ อยากนิดนึง เขาบอกว่า อุ้ยสวยมาก สวยมาก เขาบอกว่าห้ามเมม ห้ามเมม เป็นเวลา 1 นาทีปะ รอให้เซ็ตตัว แต่ว่าเนื้อมันอะฉ่ำมากเลยนะ เนื้อฉ่ำมาก เดี๋ยวรอสัก 1-2 นาทีแล้วเดี๋ยวมาถ่ายอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือครบ 2 นาทีแล้วนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าตรงปากมันรู้สึกหนึบๆปะ นิดๆนึง แต่เป็นหนึบๆที่ทนได้นะคะ เนี่ยมันหนึบๆประมาณเนี้ย เนี่ยทุกคนมันพอโอเคนะ แต่เมมเท่าไหร่มันก็ยังชายอยู่ ยังแบบวิบวับวิบวับอยู่แบบเมมไปก็ยังชาย เดี๋ยวไปตากแดดให้ดูแล้วกัน นี่ทุกคนพอตากแดดปุ๊บมันก็จะเป็นประมาณนี้ ก็รู้สึกว่าสีเข้ากับหน้าเราอยู่นะ สีก็สวยดี ชอบมาก ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการรีวิวลิปไวนิลอิงครั้งแรก ว้ายแรงมาก ทั้งๆที่คนอื่นเขารีวิวกันไปหมดแล้ว แต่ว่าก็ยังอยากรีวิวอยู่นะคะ นี่ก็สวยดีนะคะ ใครที่กำลังลังเลว่าเอ้ยสีไหนดีสี 120 นี่ก็เป็นสิ่งที่เราแนะนำนะคะ น่ารักดีสวยมาก